ปัญหาเดิมๆนะ
ขัดมันไว้มันก็จะแตกเป็นเส้นรอยร้าวนะฮะนี่นะครับ
แตกเป็นเส้นเลย อ่ะยังไงครับเนี่ย
ยังเริ่มยัง
เริ่มแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็ เรามาที่นอกสถานที่นะ
อ่า
ที่ไหน
ที่ไหนดีไม่บอกแล้วกัน
ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่หนึ่งนะครับที่กำลังทำแล้ว
อ่ะ
มีปัญหานะครับกับงานพื้นนะฮะ ก็คือยังไง
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปดูสภาพพื้นไหม
ไปดูสภาพพื้นกันนะฮะว่าเป็นไงเรามาช่วยดูให้ลูกค้าเขาอีกทีหนึ่ง
อ่ะ อ่ะตามไป
ตามไป
อ่ะ
นี่นะฮะ
มันเป็นยังไงครับพื้นเป็นยังไง
คล้ายๆกับ ออฟฟิศเก่าของเรานะครับพื้นออฟฟิศเก่า
ใช่
นะฮะ
เป็นพื้นขัดมัน
เป็นพื้นที่ขัดมันไว้นะครับ
แล้วมันก็
เคลือบไปแล้ว
กระด้างกระด่างอ่ะ ใช่ไหม
กระด้างกระด่าง
มีแตกด้วย
ได้หมดเลยครับนะฮะ พื้นที่เราดูไว้นะฮะปัญหาก็ จะมี
ปัญหาเดิมๆนะ
ขัดมันไว้มันก็จะเป็นแตกเป็น เส้นรอยร้าวนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับ
แตกเป็นเส้นเลย
ตัวนี้ก็ซ่อมเหมือนกันครับออฟฟิศพื้นออฟฟิศเราตอนนั้นนะฮะ ก็ใช้เป็น เจียก่อนเนาะเจียเปิดร่องเป็นตัว V
อ่า
แล้วคุณ SJ01 นะฮะโค้งเข้าไป นะครับ ส่วนตรงอื่นนะฮะที่
ประตูวิ่งทาง
เคลือบเอาไว้แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็ต้องใช้เจียลูกหมูนะติดใบเจีย เจียผิวให้มันหยาบก่อน
เออมันขัดมันมาแล้วอ่ะ
ใช่ แล้วค่อยใช้ SK03 อีกทีหนึ่ง อาจจะลงน้ำยาประสานก่อนก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์ ประมาณนี้นะฮะ
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนเริ่มทำเดี๋ยวมาถ่ายกันต่อ
ช่างพร้อมยัง อ่ะ ช่างมาแล้วเนี่ยพี่
ช่างมาแล้วครับ เริ่มเจียเลย โอเคครับขั้นตอนถัดไปนะฮะหลังจากเราเจียตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ ก็สังเกตนะครับว่า รอยที่เราเจียมันไม่ได้เป็นรอยที่ร้าวลึก
อ่า มันเจียลงไปมันจะไม่เห็นรอยแตกต่อเนื่องลงไป
เจียลงไปแล้วมันไม่เห็นรอยแตกลึกเข้าไปอีกนะฮะถ้าอย่างนั้นอ่ะตัวเนี้ยเอาไม่อยู่
อ่า
SJ01 จะเอาไม่อยู่
ไอตัวนี้ได้ไม่เกินกี่มิลกี่เซนนะ
ประมาณ2เซนครับ
นี่ 2 เซนแล้ว
ตัวนี้ต้องความลึกของรอยแตกไม่เกิน2เซนนะฮะ ถ้าลึกกว่านั้นคงต้องใช้เป็นปูนนันชิงเกาในการซ่อมแซมนะครับก็โอเคเราจะผสมปูนกันนะฮะ
อ่า ยังไง
เหมือนเดิมฮะ
ก็
SJ01 นะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็มีน้ำยามาให้นะฮะมีปูนก็ผสมทีเดียวหมดนะครับตัวนี้ โอเคครับ
อ่ะ วิธีเดิมที่เราคุ้นเคยนะ
นะฮะนี่ก็ โป๊ไปเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้นะ
ที่เห็นนูนๆหน่อยนี่ไม่ต้องกลัวเนาะ
ที่เห็นนูนๆหน่อยก็เดี๋ยวค่อยขัดออกนะฮะตอนมันแห้ง
มันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะนูนนิดหนึ่งเนี่ย
ทิ้งไว้ประมาณ1วันนะครับแล้วค่อยมาขัดอีกทีหนึ่ง
Tomorrow.
โอเคครับหลังจากเราทิ้งไว้วันหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ เป็นประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ ช่างของเรานะครับ เอากระดาษทรายมาลูบมันให้มันเรียบนะฮะ โอเค กระดาษทรายก็พันบนวัสดุที่ได้ระนาบนะครับ กระดาษทรายเบอร์180นะฮะกระดาษทรายละเอียดโอเคครับเริ่มกันเลย เราซ่อมรอยร้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกอย่าง เจียพื้นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะ ปัดกวาดทำความสะอาดก่อน เช็ดฝุ่นออกนะฮะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราค่อยมา ลงสกิมกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ลงน้ำยาประสานก่อนไหม
<laughs> น้ำยาประสานตัวนี้นะฮะ ก็วิธีใช้นะครับก็ไม่ต้องไปผสมอะไรก็ได้นะฮะเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด หรือว่าถ้าจะผสมก็คือผสมตัวนี้1ส่วนต่อน้ำ1ส่วนก็ได้ พื้นที่ที่ได้ก็จะเยอะขึ้นฮะแต่ว่าความเหนียวของมันความหนึบมันก็จะลดลง ครับโอเค
โอ้โห หนึบหนับหนึบหนับเหลือเกิน
ตอนแรกครับ
ตรงขอบๆก็ใช้เป็นเกียงโป๊เนาะง่ายกว่า
โอเคครับตอนนี้ก็ฉาบส่วนนี้เสร็จแล้วนะ
ครึ่งหนึ่งละ
ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ เราก็จะทิ้งเอาไว้นะครับให้มันแห้งสนิทนะฮะเพราะตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เริ่มแห้งแล้ว
แห้งแล้วก็จะเนี้ยนะ
สีก็จะประมาณนี้ฮะสีมันจะเป็นเทาอ่อนๆนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวรอแห้งปุ๊บมาขัดกระดาษทรายนะฮะตรงที่มันนูนขึ้นมาโอเคครับ
A few moments later.
โอเคครับหลังจากเรา ฉาบชั้นแรกเสร็จแล้วทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะ
แห้งเลยเหรอ
ก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการขัดกระดาษทรายนะฮะก็ใช้กระดาษทรายละเอียดเบอร์180นะครับลูบตามตะเข็บที่มันนูนขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ พวกเนี้ยตะเข็บเงี้ยตะเข็บเชียงเงี้ย ลูบเรียบ โอเคเดี๋ยวเรามาลูบกระดาษทรายกันครับผม
แค่นี้ครับพูดดี
เรียบร้อยนะฮะขัดกระดาษทรายนะครับประมาณนี้ฮะ
ได้อยู่ป่ะ เอาไหม
ลายมันจะขึ้นเลยเห็นไหม
อันไหน
เราเน้นขัดเป็น ขัดแบบวงกว้างนะฮะเน้นขัดแบบ ขัดวงกว้างอย่าไปแบบถูจุดใดจุดหนึ่งเยอะเกินไปนะฮะ
ฮะดูเหนื่อยๆนะครับ
เนี่ยฮะ เนี่ยช่วยกันหลายคนนะเนี่ย
หลายคนแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวเสร็จนะฮะ
ก็ต้อง
ก็ขั้นตอนถัดไปนะฮะก็
กวาดกันไหม
กวาดฝุ่นออกให้หมดนะฮะแล้วก็อาจจะใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดหน่อย นะครับผม แล้วก็รอแห้งแล้วก็ลงรอบสองกันนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับก็ หลังจากเราถู ทำความสะอาดนะฮะ เรียบร้อยก็ตอนนี้ก็เริ่มลงชั้น2นะครับ ชั้น2สัดส่วนผสมปูนเป็นไงครับปูน2น้ำ1
ครับ
นะฮะ เราจะเก็บหน้ามันบางๆนะครับสำหรับชั้น2นะฮะ
โอเคครับ
โอเคครับ ชั้นที่2ฮะฉาบเก็บบางๆตอนนี้ก็แห้งแล้วนะฮะตรงนี้ ประมาณนี้ สีมันจะเป็นสีเทาอ่อนหน่อยนะฮะตอนนี้ แต่เดี๋ยวเราลงน้ำยาเคลือบเนี่ย ลายต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นมาชัดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวพอมันแห้งเราทิ้งเอาไว้นะครับประมาณคืนหนึ่งนะฮะ ให้ปูนมันเซ็ตตัวเต็มที่นะครับให้มันแห้งทั้งสนิทดีทั้งข้างนอกข้างในนะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเคลือบกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม
Day 3.
วันนี้เป็นวันที่3เนาะก็หลังจากฉาบไว้ชั้น2ชั้นนะครับแห้งแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็ เราจะกวาดฝุ่นออกก่อนนะฮะเนี่ยกวาดเศษต่างๆออกไปนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยฮะเช็ดที่พื้นนะครับผ้าแห้งนะครับผ้าสะอาดผ้าแห้งนะฮะ ก็เช็ดที่พื้นอีกทีหนึ่งเพื่อ ที่ผิวปูนมันจะมันขึ้นนะฮะแล้วก็ พอเราเคลียร์ทุกอย่างเสร็จบนพื้นแล้วก็เราค่อยมาเคลือบน้ำยา SS 400 อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ต่อไปนะฮะ เราจะทำการเคลือบพื้นนะฮะ ด้วย SS400 นะฮะ
น้ำยาเคลือบที่คุ้นเคย
For Hard Coating นะฮะ ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ
เป็นประจ
ตัวนี้ก็จะไม่อมเหลืองนะครับ แล้วก็ มันจะสร้างฟิล์มแข็งนะฮะบนผิว
ำเทพื้นตามเลย
แล้วก็ทำให้มีความมันวาวนะฮะ สวยเลย
เออ
ค่อยๆเท
ค่อยๆนะ
มีบทเรียน นี่ฮะเวลากลิ้งนะครับ ควรต้องใช้กับถาดกลิ้งสีเลยนะฮะ เพราะว่า ไม่งั้นลูกกลิ้งมันจะอมน้ำยาแล้วเข้าไปเยอะนะฮะ แล้วมันจะทำให้ได้พื้นที่น้อยลงนะครับ
ผมว่าหนัก
ก็รีดมันอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาจุ่มไปแล้ว เราถือถาดไปด้วยดีกว่า
ปึ๊บ
อันนี้ก็ยังถือว่า อมน้ำอยู่ โอเคครับ ก็ตอนนี้เคลือบชั้นแรกนะครับ โซนนี้ก็แห้งแล้วฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ชั้นแรก
เงาขึ้นเยอะเลยนะ
สีเข้มขึ้น ลายชัดขึ้น
ทรง
ก็ หลายท่านถามมานะฮะว่าต้องทิ้งไว้นานเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้มันก็แล้วแต่ หน้างานนะฮะ ทีนี้ ก็ วิธีก็จับดูครับ ถ้ามันแห้งแล้วก็โอเคแล้วครับ ก็ลงอีกชั้นหนึ่งได้นะฮะ วิธีใช้ก็ควรจะเคลือบทั้งหมด2ชั้นนะครับ เพื่อให้ฟิล์มมันได้ระดับมาตรฐานตามที่สเปคเขาระบุไว้นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเคลือบชั้น2กันอีกทีหนึ่งนะฮะ ทิ้งเอาไว้อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค
A few moments later.
โอเค เดี๋ยวจะเริ่มกลิ้งรอบ2นะฮะ ก็ เรา เก็บขอบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะด้วยแปรงนะฮะ โอเค เดี๋ยวช่างในจะเริ่มกลิ้งรอบ2นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ชั้น2ก็แห้งเรียบร้อยนะฮะ แห้งในระดับที่เราสามารถเดินได้นะฮะ
เงาวับ
ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ หลังจากแห้งสนิทนะฮะก็สามารถเดินได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปยกของหนักหรือว่าของอะไรที่มันขูดขีดนะฮะ หรือว่าอย่าเพิ่งให้น้ำหยดใส่ก่อนนะครับผม ก็ทิ้งเอาไว้สักประมาณ 1-2 วันนะครับถึงจะค่อยขนพวกของหนักหรือว่ากันน้ำได้เต็มที่นะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะลองถ่ายดู reference ดูนะฮะ โอเคครับตอนนี้เรียบร้อยนะฮะ ปิดงานรีโนเวทพื้นขัดมันเดิมนะครับ ก็ สวยงามนะฮะเรียบร้อย อันนี้มันก็จะ ยังเงาอยู่หน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวสักวันสองวันนะฮะความเงามันก็จะ drop ลงนิดนึงตอนนี้ฟิล์มมันยังไม่เซ็ตตัวดี นะครับ โอเคเรียบร้อยครับปิด job นะฮะงานนี้ ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามนะครับ
สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ Lazada และ Shopee จัดส่งได้ทั่วประเทศไม่มีขั้นต่ำ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE @singhamortar